ข้างนอกตอนนี้ หลังจากที่ฝนหยุด เมื่อกี้ลมแรงมาก ดูจากใบกล้วย ต้นมะยม แรงจนป้ารสได้ปิดร้านน่ะ โน่น ร่มก็พัง ร่มที่กางเอาไว้ให้ไก่นอนของลุงก็พัง ฝนนิดเดียว ฝนนิดเดียว แต่ว่าลมแรง จนทำให้ประตูร้านพัง ป้ารสก็หมดอารมณ์ เลยปิดร้านไปก่อน ถ้าแบบนี้ก็เดี๋ยวจะเปิด เพราะว่าเวลายังเหลือ นี่เพิ่งจะบ่าย 2 กว่าๆ เอง มะยมหักบ้างเหลือบ้าง โอ้ย ลมมาเมื่อกี้จนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ประตูพัง ไม่เอาแล้ว ปิดดีกว่า แบบนี้ ตกทั่วไทย ยังดีที่แอบเบาให้ ถ้ายังหนักกว่านี้ก็คงไม่เปิดอะ แต่จะเปิดแล้วจ้า อันนั้นคือป้ารสแงบประตูไว้เฉยๆ ฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะ เหล็กหักจนงอเลย แต่ว่าเราก็ไม่เปิดประตูบานนั้น รอให้ลุงเขาเลิกงานแล้วเขาก็กลับมาซ่อม เพื่อนบ้านป้ารสก็เงียบเหมือนกัน หาเปิดร้านก่อน เปิดร้านดีกว่า ได้นิดหน่อยก็ยังดี เวลาเหลือเฟือ กว่าลุงจะกลับ บ๊ายบาย ไปเปิดร้านก่อนนะ